หนูเคยเจอปัญหาที่แบบว่าเครียดมากแบบที่บ้านไม่มีเงินเลยอะไรเงี้ยหนูเคยเครียดที่จะว่าร้องไห้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า ถ้าเรามัวแต่ร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะมันก็ได้แต่ร้องไห้มันไม่เกิดอะไรขึ้นก็เลยแบบเออเอามันไปข้างหลังก่อนแล้วก็แบบลองเดินไปข้างหน้าดูเผื่อแบบมีทางออกที่ดีกว่าก็เลยลองแบบ เอาคิดเอาไว้แค่นั้นก่อนแล้วก็ไปทำสิ่งที่แบบช่วยให้เราแบบดีขึ้นมากกว่า
ครับน้องสู้ชีวิตมากๆครับคือผมก็เพิ่งได้มีโอกาสรับฟังเรื่องราวของครอบครัวเขาผมเลยรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เขาเผชิญอยู่แล้วเขาสู้เขาเป็นคนที่ไขว่คว้าหาโอกาสเองด้วยเพราะฉะนั้นในส่วนที่ถ้าเขารู้สึกว่าจนหนทางอะครับผมเชื่อว่า สุดท้ายเขาจะทุบกำแพงอะไรต่างๆออกไปเพื่อหาแสงสว่างได้ด้วยตัวเองครับ
ช่วงหนึ่งหนูไม่ค่อยโฟกัสเรื่องเรียนสักเท่าไหร่ เออทำไมเกรดเราตกแบบนี้นะ ก็เลยแบบ เออเอาใหม่ไม่เป็นไรเราก็มาโฟกัสใหม่จนตอนนี้เกรดหนูดีขึ้นเลยค่ะ 3.58 3.60 แบบนี้คือแบบกระโดดข้ามกับมากเลยค่ะ
แตงโมเนี่ยเขาทำลักษณะอย่างเงี้ยมาตั้งแต่อยู่ม.1 เป็นการส่งเสริมให้ตัวเองเนี่ย ไม่ต้องมีภาระกับครอบครัวมาก ผู้ปกครองก็ส่งเสริมสนับสนุนให้น้องเนี่ยหารายได้พิเศษในช่วงหลังเลิกเรียน เราพยายามสร้างให้ลูกๆเรามีทักษะในการดำรงชีวิต1คน1ทักษะ1อาชีพ1คน1กีฬา1ดนตรี1ศิลปะ
เวลาที่เขามีข้อสงสัยอะไรเขาก็จะเข้าหาครูทันทีว่าแบบครูขานี้ทำยังไงครูสอนอันนี้หน่อยหรือว่าเขาเคยเข้ามาพูดคุยว่าครูหนูอยากได้ ผลงานหนูอยากจะเข้ามหาลัยครูพาไปอบรมพาไปเรียนรู้ต่างสถานที่หน่อย
หนูจะไปหาล่ารางวัลอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันจะเป็นชื่อโรงเรียนหนูไปด้วย หนูได้ไปแข่งโครงการของดร.พามที่ว่าพาถ่ายคลิปสั้นนะคะ ทุกคนตกใจมากเลยค่ะว่าทำไมโรงเรียนเราถึงแบบติดอันดับ2ได้ ทำไมเธอทำได้อะไรแบบเนี้ย เป็นการทำนำเสนอความคิดของเด็กรุ่นใหม่ใสสะอาดรักชาติด้วยสมองค่ะ
คนรุ่นใหม่ใสสะอาด รักชาติด้วยสมอง เป็นโครงการประกวดคลิปสั้น ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องมาจากการอบรมนักเรียนม.ปลายในจังหวัดขอนแก่น ตามโครงการปลุกจิตสำนึกรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประเทศนี้ยังมีความหวัง
หนูเป็นเด็กที่เกิดมาในยุคที่แบบว่า เกิดปัญหาอะไรแบบนี้แล้ว ซึ่งมันมีข้อเสียข้อดีถูกไหมคะ เราก็ไม่ต้องสนใจข้อเสียค่ะ โดยการที่แบบไม่ต้องไปพัฒนาที่มันยิ่งใหญ่ค่ะ เริ่มจากตัวหนูคือการที่ตั้งใจเรียน ออกไปเป็นคนดีในสังคม ออกไปช่วยเหลือสังคมให้มันดีขึ้นค่ะ อย่างเช่นหนูนะคะมีความฝันอยากเป็นครู หนูอยากสอนเด็กๆให้โตขึ้นมาเป็นคนดีของสังคม หนูอยากเป็นครูที่แบบดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ หนูอยากทำให้เด็กๆมีความสุขค่ะ
สวยแบบมีมาตรฐาน สวยแบบที่สังคมยอมรับได้ สวยแบบสง่างาม
น้องโมเป็นคนที่ให้คำตอบกับผมว่าทำไมผมถึงอยากเป็นครู เนื่องด้วยว่าผมเองเคยได้รับโอกาสมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียน ทั้งได้รับโอกาสจากคุณครูรวมไปถึงว่าเราเป็นคนที่ไปหาโอกาสเหล่านั้นด้วยตนเอง แล้วผมเล็งเห็นว่าน้องโมเนี่ยก็มีความที่เป็นเหมือนผม
แตงโมจะมีคุณสมบัติพิเศษอย่างมากคือสามารถเป็นผู้ประสานที่ดีทำให้เพื่อนเนี่ย เป็นที่ยอมรับแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนเพื่อนๆคอยดูแลน้องๆรุ่นพี่เนี่ยให้การยอมรับในความสามารถของน้องแตงโม